ลาวสตาร์เกียรติธงยศ เจอกับเพชรเมืองกันช.5 พยัคฆ์ครับผม ลาวสตาร์เนี่ยอายุ 25 ปีครับ ส่วนสูงนี่ 150 สไตล์การชกก็เป็นมวยบู๊ครับผม ต่อยท้องต่อยหน้านะครับผม ปล้ำตีวงใน บู๊ดุดันครับ แรงปลายก็แข็งแกร่งครับ สถิติไฟต์ล่าสุดของเจ้าตัวก็เอาชนะน็อกโจโฉบูมเด็กเซียนมานะครับผมในยกที่ 2 ป้องกันแชมป์เอาไว้ได้นะครับผม เพชรเมืองกันช.5 พยัคฆ์นะครับ เพชรเมืองกันเนี่ยอายุ 18 ปีครับ สไตล์การชกก็เป็นมวยบู๊เหมือนกันนะครับผม เตะขาต่อยหมัดครับผม เตะขวาต่อยขวาแรงครับ เหลี่ยมหักเหลี่ยมเทดีครับผม แข็งแกร่งแข็งแรงครับผม สถิติล่าสุดของเจ้าตัวก็แพ้คะแนนให้เสือภูมิมานะครับผม ส่วนตัวชอบคู่นี้นะครับผมก็มองไปทางฝ่ายแดงครับผม ลาวสตาร์ครับ ลาวสตาร์เนี่ยมีลูกเก๋าเกมกว่านะครับผม เป็นรุ่นพี่ครับ หลักเหลี่ยมชั้นเชิงนี่ ไม่เป็นรองคู่ชกแน่นอนครับผมในวันนี้นะครับผม และถ้าอยากได้ทีเด็ดก่อนใครทุกวัน พร้อมเข้ากลุ่มวิเคราะห์สดๆ กับทีมงานมืออาชีพ กดเข้ากลุ่มไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยครับ